หัวนะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆวิ่งนะฮะค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งนะครับ ค่อยๆวิ่งนะฮะ ค่อยๆครับพี่ครับ โอ้โห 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 นะฮะ เนี่ย
คุณกว่าปะล่ะ คุณกว่าไหม
เอาเว้ย
ฮะ
เอาเว้ย
เอา
พากลับบ้านเลยปะล่ะ เส้นชัยอยู่นี่เส้นชัยอยู่นี่
เราไปชิวๆแล้วเราอ่ะโอ้โห โอ้โห
ถามความรู้สึกของผู้ชนะหน่อยดีกว่าครับ คนสวยนะ อยู่บนตัวสามหนุ่มแล้วเป็นไงบ้างนะ เขินนะฮะ
ไม่ใช่หัว เข้าหัวของเขาเดี๋ยวอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยทีมนู้นเมื่อไหร่จะเข้าเส้นชัยวะ